อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟสวัสดี FC ทุกคนค่ะ
มื่อนี้เฮาสิมาเอ่อขอแนวทางโชคลาภกับแม่ตะเคียนเนาะคุณยายอยู่ข้างหลังนะคะท่านผู้ชม
จ้าแม่ตะเคียนนะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ
คุณอายังบ่เคยมา
ยังบ่เคยมาจ้ะ
มื่อนี้มา
มาขอเป็นครั้งแรกค่ะ วันนี้ค่ะ
เนาะ ขอเป็นครั้งแรกเนาะ
จ้า
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ
กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ จ้า อ่า นะคะ ใครเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยค่ะผู้ใดเข้ามาสาธุสาธุเด้อ
อายายเป็นคนขอ เพื่อหมาน
ก็ผู้ชายตัวน่ะเชียน
นะ
ผู้ชายตัว
บอกครับ
ใช่
ใช่ฮะ
ว่าเป็นหยังดอกค่ะเส้นนี้ละ
โต๊ะก็ยืนนี่เด้
คุณได้ครับตก
ยังก็ค่ะ
นี่
อยู่ข้างหลังบอกหลวงตา
อ๋อ ไปข้างหลัง
มาเชียนเราเห็นโตอยู่ข้างหลัง
ไปนี่ก็ได้เขาเป็นหยัง
โอ้ข้างหลังก็ให้
เพิ่นบ่ว่าดอก
ว่าเนาะโอ้
ตัวตัวตัวโซ่ไม่ได้ตัว
โอ้เฮานึกว่าแม่นเก้าอี้น้อย เก้าอี้น้อยก็มีตัวเสียเอาใส่เก้าอี้น้อยหรือโต๊ะ
แช่เธอแช่เธอ
ไปโต๊ะไปโต๊ะหลวงตาไปไปโต๊ะ
อ๋อจ้ะ
ยายเอา
โต๊ะตัว
นะไม่หรอกเก็บตังค์มันเคยขอได้เหรอที่เดียวของตาน่ะขอให้เนาะ
โอ้ยพอได้ได้ผู้ได้บ่ได้
หลวงตาถึงบ่เราก็
ได้บ่ได้ดอก
เดี๋ยวให้เก็บตังค์เก็บตังค์เคยจบเคยแมน
อืมเจอ FC เพิ่นนั่นแหละ
เออให้เก็บตังค์เป็นเป็นคนขอผมเป็นคนจัดเตรียมให้ครับ
เฮาสิเป็นผู้จัดเตรียมให้เพิ่นเป็น
ครับ
ผู้อันนี้เฮาก็เป็นผู้ไทย
โอ้สงสารมาเห็นตัวนั้นเนาะบาทนี้เขามาสงสัยเป็นเราแบบนี้เนาะ
เออหลังจากที่จะออกเมื่อแล้ว
แปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปด
เนาะ
เออ หลังจากที่จะออกเมื่อแล้ว
แปดเก้าแปดเก้าเฮาซื้อลอตเตอรี่ตรงของโสภาตอนอยู่อันปูอาจารย์นัท
ตอนที่จะออกเมื่อแล้วฝนตกตอนที่จะออกเมื่อแล้ว
ครับแอนอยู่บ่ได้ไปไปฮอด
ฝนตกก็เลยบ่ได้ย่างมาเบิ่งบัดฝนตกเอื้อนแล้วก็เลยย่างมาเบิ่ง
เอาลูกตาคือว่าเห็นเจะตังคือว่าเห็น
การปลูกที่เจ้าจุดไว้นั่นละ
ผมก็บ่มีเวลาลงตาว่าฝนจะตกผมว่า
นะ
การปลูกที่เจ้าเพิ่น
คนลาเพิ่นน่ะว่า
มีแต่
ไว้นั่นละ
ไปเด้อ
หาหกแปดว่าแม่นเจะตังแล้วดีจ้ะ
แม่น
ฮะ
ที่จะออกเมื่อแป๊บนึงฝนก็ตกตกบ่โดนเรามันก็เอื้อนก็
น้อง
เป็น
เลยย่างมาเบิ่ง
ตามมา
ตัวนั่น
น้องตามมาเบิ่งหน่อยครับ
เออก็เลยเห็นมันสูงแปดนะแปดกับ
อ๋อคือว่าจังสั่นเนาะ
แม่น
หลวงตา
เอาเลยเป็นศูนย์แปดเก้าบ่ยายที่สูงแท้ว่าอย่างนั้นแม่นบ่
มันก็เท่าตัวหลวงตา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะอธิษฐานน้ำกันนะคะท่านผู้ชม
วันนี้เราก็มีน้ำแดงมะม่วงสุกนะครับ มาให้แม่ตะเคียน มาถวายกับแม่ตะเคียนใหม่นะครับโอ้มะม่วงมางาม
เอาเก้าอี้มานั่งกันเฮานั่งรถขึ้นตา
นั่งเลยจ้ะคุณอา
ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนขออนุญาต
อย่ามาไกลๆได้มาเบิ่งกล่องให้ได้นะมันเห็นคนบ่
ไม่เป็นไร
เออมีเด็กหาผมมะม่วง
อืมเออ ก็ไปเห็นแล้ว
ชัดไหมคุณอา
เด็กหาอยู่ค่ะ
เนี่ย
เออ
เห็นเด็กหาบ่ครับ
เห็นเด็กหา
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
กล้องเห็นอยู่ที่มืดแท้นี่เขาเห็นบ่เออเขาใช้แว่นก่อน
ฮะเห็นไหม
คุณยายเห็นเด็กห้านะครับ
เห็นแต่เด็กหาตอนนั้นไปที่แรกนึกว่ามีเจ็ดหา
ยับเข้าไปในหอมหอม
ผมจะให้เบิ่งไหม
บ่ อืมสาธุ
ชื่อว่าน่ะเจียนเองคือฉันบอกฉัน
ห้ากับเจ็ด
เออ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานไปด้วยกันนะคะขอ
น่ะเชียงก็เห็นตีเจ็ดหา
ในงวดวันที่
ผมเห็นอ่าตัวแรกอ่ะเด็กห้า
16 มิถุนายนนะคะ พศ 2566
ตัวที่สองเด็กเจ็ด
อ้าวแอดมินขอ
สาธุ สาธุ สาธุผู้ขาเจตังค์คนภูไทสาธุเด้ออาเจะแม่ตะเคียนนะคะ ขอโชคลาภไปฝาก FC ได้งวด นี่แน่ ขอสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อค่ะถ้าเกิดว่าถือสามตัวก็สิมาเฮ็ดบุญนำนะคะ สาธุพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปนะคะ เสียงโชคสามตัวนะคะเนาะ
นาเชียนเห็นแต่เด็กหาติเห็นจะเป็นคือแต่เด็กหาเนาะนาเชียนเนาะมองไปใจ
ครับ
แป้งก็ลงจากรถแล้วสงสัยเพิ่นบ่ให้ทาง
โอ้ยเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้วเนี่ยเพิ่น
ฮะ
เพิ่นบ่ต้องไปโน่น
เขียนในทูปให้แล้วเนี่ย
เจ็ดห้าบ่
หรอก
เจ็ดห้าเนี่ย
นานอีกไม่น่ะตอม
เลขตรงใจ
เออ
โตเว้ยแม่นอีหลีโทษขอโทษโอ้ยขนลุก
เจ้ามักเลยติ
นี่นี่เขามานั่งมองอยู่ที่แดดเขามา
ก็เพราะว่าเพิ่นเขียนในลำต้นให้พร้อม
เขาเห็นเจ็ดหา โอ้แม่นอีหลี
ค่ะ
ผมเห็นห้าก็เห็นเจ็ด
ค่ะ
ที่แรกเขาเขียน
คุณยายตอมเห็นแต่ห้าแต่ว่าผมเห็นเจ็ดนำ
บอกว่าเขามาเห็นอยู่นี่เกณฑ์หาคนหัว
เอา แม่นบ่
แน่ ตรงใจแล้ว
โทษต่อแม่บ่ได้ลบห้ลู่เด้อลูกมาขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ
จากประชาสมาประชาอยู่ประชาว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่
ค่ะ
เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับตรงตา
อ่า
เพิ่นซักซิดเนาะครับเนาะ
มาทาแต่งแต่งตัวสุงวดสุงวดอยู่เว้ย
ค่ะก็มาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้เนาะหลวงตาเนาะ
เนาะให้ลูกให้หลานได้ไหมสุงวดโชคให้ลูกให้หลานได้ไหม
สาธุเด้อ
เจ้าแม่ก็ได้
โปรดภัยเด้อเจ้าแม่
โอ้ยจากว่าหัน
เออ
ขนลุกเลยว่ะยาย
สุงวดสุว่าน้ำก็ไหลเป็นเดือนละ
โอ้โหขนหัวลูกตั้งเลยว่าหันฮะ
เห็นเลขเจ็ดหายายว่าคนหัวลุกเลยว่าสันเพราะว่าตรง
ต้องคอยขออันนี้เพิ่นอันนี้แหละ
แต่ว่าคันจุด
ใจ
บ่แม่นอันมา
เลขคัน FC
เห็นอยู่
นั่งลง
บ่เห็น
ลำต้นกับ
ที่แรก
มันก็
เจ็ดหาแม่นบ่
บ่ได้อันนี้เนาะหลวงตาเนาะก็อยากให้
บ่เฮามานั่งลงอยู่นี่ที่แรกเฮามาอัน
ครับ
FC นั่นได้ร่วมทำบุญนำกัน
ไหวอะเพิ่น
ครับเพิ่นมาจากไหน
นะคะพี่น้องค่ะคันผู้ใดโชคผู้ใดหมาน
บ่เฮามานั่งลงปุ๊บเฮาอธิษฐานเนี่ยเฮามองไปเฮาก็เห็นเจ็ดหาเอ้าไปนั่งอยู่ทางพุ่นเฮาก็ไปเห็นเจ็ดหา
โตเดียวกันคือเก่า
คุณยาย
บ่รู้หรอกว่าธูปสิขึ้นตัวนี้เนาะอันน่ะเชียนเนาะ
คุณยายเห็นตัวใด อ่าเห็นบ่
ครับเลขถูกเพิ่นก็เขียนให้เพิ่นยาน
บ่ฮู้ว่าสิ บ่บ่บ่โอ
เพิ่นยานเถียงกัน้เพิ่นได้เขียนเลขถูกให้เนี่ย
ยพุ่นน่ะ บ่แม่นเด้หลวงตา อันตอนแรกไปนั่งพุ่นก็อธิษฐานแล้วก็มองไปเห็นเจ็ดหาพอมาพี่เอาน่ะเชียนไม่เห็นเจ็ดหาหาเจ็ดอยู่ซั่นนี่ก็ได้ถ้าเบิ่งรูปธูปแล้วมันสิตรงกันบ่คันมันตรงกันก็ว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะหลวงตาเนาะสาธุลูกบ่ได้มาลบมันขนหัวเฮาลูกตั้งเลยแหม
ครับ
แม่นบ่
เออ
ที่แรกนั้นเจ้าเห็นตรงนี้เห็นบ่
เฮาต้องมาอัน สวดมนต์นี่หยังหยังมาหันให้เพิ่น
เออ
ลูกบ่ได้มาลบหลู่ลูกขอโชคขอลาภอีหยังซี้นะ
มาครั้งแรกนี่จะมาเนาะ
มาครั้งแรกครั้งหยังก็อย่าเถาะคันไปไสคือกันก็เพิ่นแตะเพิ่นต้องเพิ่นหยังกัน
ค่ะ
ให้ลูกหลานเด้อลูกมาบ่ได้ลบหลู่เจ้าเจ้าทางเจ้าแม่ตะเคียนสา
เห็นอยู่ในขอนเพิ่นนี่เลขใดชัดๆ
ธุ
ค่ะคุณอา
เอาไปนั่งลงที่แรกเราเห็นเจ็ดห้าเนาะน่ะเสีย
เห็นเลยเจ็ดหาเลย
เห็นเป็นเลขเจ็ดเอ้าคือมาเจ็ดห้าคิดในใจบ่เนี่ยเขาบอกไปคิดในใจแต่มึงเนาะตามเบิ่งทางเพียงว่าเรื่องถึงเอาน่ะเชียนคือเด็กหาก็เด็กเจ็ดเนาะเชียนก็ยังถามกันยังว่า
จุดธูปเพิ่นยังเป็นตัวเดียวกันอีก
จุดธูปมาเป็นเดียวกันปะตมคุได้ขนลูกเลยแหม
สัญญาณครับปึกแล้วเพิ่นเลยเขียนใส่ถูกให้
เออ แม่นเนาะหลวงตาเนาะ
เอาเบิ่งบ่คักไปเบิ่งอยู่ในถูกเพิ่นบอก
บ่เคยมาลูกก็บ่เคยมาจักเทื่อ
เจ็ดห้าหกค่ะ มันเลขหกค่ะ
มันหกคือศูนย์หกแม่นบ่
เจ็ดหก เจ็ดห้าหก
เอาเลี้ยง
ค่ะพี่น้อง
พี่น้องตามกันมาเลยหูจังขนลูกเลยตอนเฮาว่าพ่ออันเลขถูกสิรุ่นว่าสิเป็นตัวใดอะนะ
เอาเบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆตัวสุดท้าย
อื
แต่ว่าเจ็ดหายตรงใจเลยล่ะ
ม เจ็ดหาเนาะ
คุณยายครับ
บ่ตรงก็ย่าได้มาตั้งผีเอาน่ะเชียนเด็กหายังไปชี้บอกแอดมินอยู่
ครับ
เป็นเข้าโอ้เอาเป็นเหรอ
เอาค่ะ
ให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อเนี่ยตัดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งหรือเปล่าเนาะ เจ็ดห้าหนึ่งหรือเปล่าวะ
ห้าหกหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด
เป็นพวกหมอนะเชียน
ครับ ให้ตัดวินวินนะแบบนี้เพราะว่าเลขเพิ่นมาเลี่ยงกันเลย
อืมเฮาเรื่องเฮาก็แบบ
เจ็ด ห้าหกนะครับ หรือว่าจะสื่อ
อืม
ลอง
ตรงๆก็ได้เจ็ดห้าหกหกห้าเจ็ดนะครับ
อืม เดี๋ยวเฮา
ให้วินวินแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวให้กล้องนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของออรัฐบาลนะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566 แม่ตะเคียนนะคะ เรียกว่าแม่ตะเคียน 906 ก็ให้งวดแรก 3 ตัวตรงนะคะ งวดนี้ขอตามต่อนะคะท่านผู้ชม หลายงวดติดนะคะ อย่างต่ำก็สี่งวดแล้วนะคะสามสี่งวดนะคะ แต่งวดที่สี่นะคะ ก็ตัวเลขไม่ได้โชว์เนาะเพราะบ้านหลวงตาเห็นแปดเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นจุดธูปไว้นะคะ จุดธูปไว้นะคะ แต่ว่าฝนตกก็เลยกลับนะคะ มันจะมีสองดอกเนาะนะคะ ส่วนเลขสองนะคะ คุณยายตอมเห็นเจ็ดห้าก่อนที่จะจุดธูปจุดธูปออกมาเห็นเป็นเจ็ดห้าหกนะคะ เหลือเชื่อจริง ๆ เนาะค่ะเนาะจับสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดหกและห้าหกอะสุกๆมันมาสุปูสุกคนนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แต่ว่าแอดบ่ได้ให้ FC ซองนะคะ เพราะว่า
ขออนุญาตเด้อเด้อค่ะ ขออนุญาตแหน่ขออนุญาตแม่ตะเคียนค่ะเด้อเบิกเบิกเด้อค่ะขอตัวเลขค่ะธุสาธุ
สาธุสาธุไม่ได้เอาแป้งมาลูบนะคะท่านผู้ชม
น่ะ บ่รู้เพิ่นดอกคันเพิ่นใจเห็นเพิ่นก็นี่ดอก
อืม
ไปละ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ถ้าเพิ่นสิให้เห็นเพิ่นก็สิเห็นเองเนาะยายตอม
นั่นตังมาเบิ่งแม่ตัง
นี่อิหยังล่ะบัดนี้
เจ็ดหานี่ก็ตอมทายหน้ามันเกินอยู่ทั้งลูกก็ตอม
มาเบิ่งแหม่ว่าสั่นเห็นตัวใด
ตอนที่แรก นี่เด้เจ็ดหา
ใส่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวของขยายให้ FC เบิ่ง
นี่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 ปะตอมเห็นนี่นี่เจ็ดหาเห็นบ่เนี่ย
อยู่ในกองแก้วนั่น
เออเขาถ่ายรูปเอาที่เห็นอยู่นี่
โอ้ในท้ายรูปเห็นเจ็ดหาเลย
มาเห็นที่เลย ถ่ายรูปไว้ปะตอมว่าปะตอมมั่นใจปะตอมก็ได้มาถ่ายเออคุณน่ะ
โอ้โอ้โอ้ พาพี่น้องไปเบิ่งสักก่อนแหม
โอ้ บอกมาเพื่อนมาเบิ่งเลย
อายายตอมหมองใดเจ้าเจ้าสี่นะเจ้าสี่ก็ดูฮะ
หืมปะตอมถ่ายเอานั่น
บ่สี่สี่ให้ FC เบิ่งแหม
นั่นเห็นอยู่นั่นเบิ่งเกิ่งอยู่นั่นแหละเห็นอยู่น่ะ
ฮะใช่ล่ะ
อืมอืม
นี่บ่
อืมยังไปเห็นเด่นชาติตอนนั้นคุณน่ะยังเห็นอยู่ปะตอมได้ถ่าย
เอาท่านผู้ชมดูนะคะเจ็ดห้าใช่ไหมยายตอม
เออเจ็ดหาอยู่ในโทรศัพท์ไปให้นาเชียนเบิ่งเพิ่น
โอ
นั่นมองไปเด็ก้เจ็ดก็เด็กหาบางเกิ่งอยู่
เจ็ดห้าเมืองเกิ้งค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยถ้าเอาเก้าอี้ไปเก็บหัว
เอาไว้หันละว่าเป็นหยังเพิ่นบ่ได้อันนั่นเอาไว้หันละ
พุ่นเด็กคนอยู่พุ่นเอานี่
เอาไว้หันละบ่เป็นหยังเพิ่นนั่งอยู่
นี่น้องตาไปไหนล่ะ
เพิ่นไปแล้ว
เออนาเชียน
ไป
นาเชียนจะว่าไปตัวนาเชียนจะว่าไปตัวไปเด็กไป
เห็นเจ็ดหานะคะคุณยายตอมเห็นเจ็ดห้าอีกแล้ว เห็นอยู่สองสามหม่องนะคะท่านผู้ชม
เห็นมาล่ะจะว่าก็บ่เชื่อเขาไม่เห็นอยู่เข้าไป
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์อาจจะได้ก็ขอให้เป็นแนวทาง ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมสกโศกมันหมาน้ำกันเด้อพี่น้องค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ นี่จะได้แอดจะขอลงอะไรก่อน.